ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับก็ได้เปิดใจต่อสื่อนะครับหลังจากที่มีโปรแกรมที่จะเจอกับมารัตนะครับในวันศุกร์ที่ ห้า เมษายนนะครับในรายการศึกวันลุมพินีนะครับซึ่งคู่นี้นะครับจะชกเป็นคู่เอกในรายการนะครับรายการนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับคู่มวยก็อัดแน่นทั้งรายการนะครับถึงแม้ว่าคู่นี้นะครับซุปเปอร์บอนและมารัตนะครับจะเจอกันมาแล้วถึงสองครั้งนะครับและก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาคนละครั้งนะครับไฟนี้เป็นไฟแตกหักนะครับที่สำคัญก็มีแชมป์โลกเฉพาะกาลนะครับคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเป็นเดิมพันด้วยนะครับไม่ว่าซุปเปอร์บอนหรือมารัตนะครับใครชนะนะครับก็มีโอกาสที่จะไปเจอกับแชมป์โลกตัวจริงอย่างชิงกิสอัลลาซอฟอย่างแน่นอนนะครับและนักข่าวนะครับก็ยังถามซุปเปอร์บอนนะครับว่าการฟิตซ้อมตอนนี้เป็นยังไงนะครับซุปเปอร์บอนก็ตอบไปเลยนะครับว่าการฟิตซ้อมสภาพร่างกายอะไรนี่ถือว่าดีมากๆนะครับซ้อมเกินร้อยนะครับชกพรุ่งนี้ยังได้นะครับและนักข่าวก็ถามอีกนะครับว่าถ้าสมมตินะครับซุปเปอร์บอนสามารถคว้าแชมป์โลกได้นี่ในไฟต์ต่อไปเป้าหมายต่อไปของซุปเปอร์บอนนี่มี plan ที่จะไปชกในกติกามวยไทยหรือเปล่านะครับซุปเปอร์บอนเองนะครับก็บอกนะครับว่าถ้าเขาชนะมารัตแล้วนะครับเขาก็อยากที่จะไปเจอกับชิงกิสนะครับและอยากจะชนะชิงกิสนะครับเพื่อที่จะกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับและถามว่านะครับเป้าหมายต่อไปนี่ถามว่าเขาอยากจะไปชกในกติกามวยไทยหรือเปล่านะครับเขาก็อยากที่จะกลับไปอยู่แล้วนะครับและเขาก็ยังอยากจะชกมวยไทยอยู่นะครับและที่สำคัญนะครับอยากที่จะได้แชมป์โลกมวยไทยด้วยนะครับเพราะว่าไฟล่าสุดนี่ถึงแม้ว่าเขาจะแพ้ตะวันฉายก็จริงนะครับแต่เขาก็บอกว่าเขานี่ทำผลงานออกมาได้ดีมากๆนะครับถึงจะไม่ชนะตะวันฉายก็ตามนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเขานี่เพิ่งจะกลับมาชกมวยไทยได้ในรอบหลายปีนะครับและเป็นการกลับมาชกในไฟแรกด้วยนะครับทำให้อะไรหลายๆอย่างยังไม่ลงตัวนะครับถ้ามีโอกาสนี่กลับไปชกอีกนะครับเชื่อนะครับว่าจะยังทำผลงานออกมาได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับนี่ขนาดหยุดไปนานนะครับก็ยังทำผลงานออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับและซุปเปอร์บอนเองนะครับก็ยังบอกไปอีกนะครับว่าผมมองว่าผมมีโอกาสได้ซ้อมต่อเนื่องนะครับผมก็ยังสามารถพัฒนาตัวเองต่อไปได้เรื่อยๆนะครับและสามารถจะออกอาวุธได้ดีกว่านี้นะครับที่สำคัญนะครับผมจะนำเข็มขัดแชมป์โลกมาครองให้ได้อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับเหลือระยะเวลาอีกแค่ สามถึงสี่ ปีเท่านั้นนะครับที่ผมจะชกนะครับผมก็ต้องไล่ล่าสิ่งที่ต้องการมาให้ได้นะครับถ้าในอนาคตนะครับตะวันฉายยังเป็นแชมป์โลกอีกนะครับยังไม่ได้เสียแชมป์ให้ใครนี่ซุปเปอร์บอนก็บอกนะครับว่ามีโอกาสที่จะเจอกับตะวันฉายอย่างแน่นอนนะครับและเขาก็จะเรียกได้ว่าพยายามกระชากเข็มขัดแชมป์จากตะวันฉายมาให้ได้นะครับนี่คือซุปเปอร์บอนนะครับก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อนะครับแต่ตอนนี้นะครับซุปเปอร์บอนเองนะครับก็ขอโฟกัสไปที่ไฟท์ที่จะเจอกับเจ้ามารัตก่อนนะครับชนะมารัตแล้วค่อยต่อยอดไปเจอกับชิงกิสนะครับและก็ขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับส่วนในกติกามวยไทยนี่ยังไงยังไงนะครับมีโอกาสก็กลับมาชกอย่างแน่นอนนะครับถ้าตะวันฉายยังเป็นแชมป์อยู่นะครับถ้ายังไม่เสียแชมป์ให้ใครนี่ยังไงยังไงนะครับซุปเปอร์บอนเองนะครับก็จะขอนะครับขอไปชิงกับตะวันฉายอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าทุกคนนะครับต่างมีเป้าหมายชัดเจนนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับในอนาคตนะครับ ตะวันฉายอาจจะมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็เป็นได้นะครับ ก็รอดูนะครับว่าตะวันฉายและซุปเปอร์บอนเองนะครับจะมีโอกาสเจอกันอีกครั้งหรือไม่นะครับ ถ้าเจอกันจะเจอในกติกามวยไทยหรือในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ถือว่าน่าดูทั้ง สอง กติกานะครับ เราก็ต้องรอดูนะครับว่าซุปเปอร์บอนเองนะครับในวันที่ ห้า เมษายนนี้นะครับจะสามารถชนะมารัตได้หรือเปล่านะครับ และเขาจะสามารถต่อยอดเพื่อไปเจอกับชิงกิสได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ